สวัสดีพลทหาร วันนี้นายก็ต้องมาทำการปราบ SCP ในห้างอีเกียกับฉันนะ นายถือว่าเป็นพลทหารใหม่ นายมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยของฉันในวันนี้ รับทราบไหม
รับทราบครับ
งั้นก่อนอื่นเนี่ยนายอยู่นิ่งๆก่อน <laughs> การเป็นทหารต้องมีระบบและมีระเบียบเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
ต้องบอกว่ารับทราบพลทหาร
รับทราบครับ
โอเค งั้นบทเรียนแรกของนายเนี่ยก็คือการที่นายจะต้องซ้อมเป็นพลทหารที่มีฝีมือในการจัดการ SCP เพราะมันเนี่ยค่อนข้างที่จะพลิ้วไหวมากๆ เดี๋ยวนายอยู่นิ่งๆ ลงโทษ สกอตจัมป์5ที ดีมากพลทหาร มันเลยแล้วพลทหารนิ่งไว้พลทหาร
โอเคโอเค
<laughs> โอเคพลทหารสำหรับภารกิจแรกของนายเนี่ยก็คือทำการเขาเรียกว่าฝึกซ้อมเพื่อจะได้มีกล้ามขาและเป็นเดี๋ยวชุดนายเป็นแบบนี้พลทหารไม่เป็นไรฉันถือว่าชุดไม่มีผลต่อการปฏิบัติหน้าที่นายจะต้องโดดจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมุดมาหาฉันให้ได้แล้วฉันจะมอบเหรียญตาให้นายโอเคไหมพลทหาร
รับทราบครับ
โอเคงั้นนายเริ่มเลย พลทหารกลับมาใหม่ไอ้พลทหารกลับมาใหม่
สุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน XD
แอมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่โดนฝนกระหน่ำอย่างรวดเร็วและก็ไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวถือว่าฝนเนี่ยขยันกว่าเราสองคนอีกตะวันเอ้ยก็สำหรับวันนี้นะครับก็เราเนี่ยมาอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า scp-3008 ก็อีกเช่นเคยนะครับกับตำรวจสุดเซ็กซี่ของเราเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะทำการมารังแกพนักงาน SCP นะครับเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยที่เราทำคุกไปไอ้พลทหารอยู่นิ่งก่อนเฮ้ยมีระบบระเบียบหน่อยดิเฮ้ยนั่นแหละก็สำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมกับตะวันเนี่ยก็โดนพนักงานทำร้ายนะครับจากที่แบบสร้างคุกมาซะดิบดีแบบโอ้โหเราจะไปขังพนักงานกันนะตะวันโอ้โหว้าวอย่างเงี้ยสุดท้ายนะครับโดนพนักงานยึดคุกแล้วก็ขังตัวเองไว้ในคุกครับผม <laughs> ก็เลยออกมาไม่ได้ครับสำหรับ EP นั้นก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายของเราเลยนะใช่ไหมตะวัน
ใช่ครับ
ก็เลยคลิปนี้นะครับก็เลยว่าจะอัปเกรดคุกแล้วนะครับก็คือจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำการขังรวมพนักงานนะครับคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาขังแยกพนักงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ทางเข้าก็เป็นแบบนี้เข้ามาเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีขอรีวิวคุกหน่อยฮะคุณตำรวจฮะเปิดคุกให้ผมเข้าไปหน่อยโอเคนะครับคุกของเราก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีพื้นหญ้าเทียมนะครับแบบเหมือนซุ้มตีไก่เลยว่ะ <laughs> ก็มีที่นั่งอย่างนี้นะครับส่วนอาหารเนี่ยเดี๋ยว คุกนี้ไม่มีนะเพราะว่าผมได้ทำการกินไปแล้วหรือเปล่าหรือตะวันกินวะ
ผมไม่ได้กินนะ
ส่วนคุกนี้นะครับก็จะมีอาหารตามปกตินะครับแล้วก็จะมีต้นไม้นะครับให้เขาสูดบรรยากาศหายใจที่สดชื่นแบบซื้อเข้าไปเต็มปอดปื๊ดเข้าไปเลยไม่ใช่กระท่อมนะกระท่อมถูกกฎหมายแล้วอย่าไปหาต้มนะถ้าต้มผิดกฎหมายนะอันนี้ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆนะครับ ใครจะบอกว่าช่องพี่ไม่มีความรู้เลยเพอย่างนี้ไม่ใช่นะครับช่องเราก็มีความรู้เหมือนกันใช่ไหมตะวัน <laughs> ใส่หัวทำไมวะ สำหรับนี้นะอันนี้คือเอาจริงนะก็คือ เราเนี่ยคลิปนี้นะขอจับพนักงานให้ได้แค่4ตัวเถอะเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยเราคุยโม้ไว้ว่าโอ้เราจะจับ5ตัว6ตัวสุดท้ายจับได้แค่2ตัว จับแค่4ตัวจริงๆนะก็คือแบบไม่เพิ่มแล้วนะแบบ5ตัว6ตัวไม่ต้องมาท้าพี่นะก็คือเราเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเริ่มคลิปเลยนะครับก็คือผมจะทำการปรับเวลานะครับให้มันเป็น1นาทีนะครับทั้ง2คืนเลยทั้งแบบว่าทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับมาเปิดคุกเลยนะครับคุณตำรวจมาเปิดคุกจะเอาคุกไหนก่อนแค่นั้นแหละ
นี่ครับนี่ครับ
ในเลยเหรอ <laughs> พี่ก็จะล่อมาอย่างนี้นะสรุปแล้วให้ใครเป็นคนล่อครับผมเป็นผบ.นะครับคุณจะให้ผมล่อครับ
ใช่ครับ
โอ้ตอบง่ายมาก <laughs> ตำรวจเซ็กซี่อย่างนี้พนักงานก็ไล่ตะวันอยู่วะมันจะไล่พี่ได้ไงวะมาดูนี่ครับก็อีก30วิก็อดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะมาตะวันออกล่าออกล่าพกอาหารไปหน่อยพกอาหารกับยาไว้เราต้องเป็นตำรวจที่มีประสิทธิภาพ ปืนไม่ใช้นะเราใช้ถุงดำ
ถุงดำ
ไม่รู้จักไม่รู้จักถุงดำอ่ะ อู้
พอจะ
<laughs>
<laughs> ไม่พูดอีกอะ
อู้ก็ค่ำแล้วนะครับบรรยากาศคุกตอนกลางคืนก็มีอะไรประมาณนี้นะเฮ้ออ้าวว้าวโอ้โห
พร้อมและ
ซุปเปอร์โล
ผมพร้อมแล้ว
พูดอะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้เห็นเป็นล่อ <laughs> โอ้คุณตำรวจสาวตามผมมาเลยเอ้ยนี่มันคาเฟ่คุ้นๆนะสงสัยร้านนี้คงเจ๊งไปแล้วอะตะวัน
เดี๋ยวต่อยหรอกโดนต่อย
พี่ว่าผู้จัดการตายอะไรวะโอเคโอเคเจอแล้วตะวัน1
นะ
2 3เอาสว่างก่อน <laughs> ไอ้ยัยกระทืบ เอาสว่างละ <laughs> สว่างแล้วตะวันแม่ถือว่ารอดตัวไปนะไอ้ผู้ร้าย เฮ้ยอุตส่าห์ EP นี้ตั้งใจมารังแกแกแท้ๆ4ตัวเนี่ยพวกผมจะจับให้ได้ภายใน20 คืนนะครับก็คือจะไม่เกินนี้ละก็คือมันเป็นการเร่งตัวเองไงแบบโอ้โหเราเจ๋งแน่เงี้ยตะวันคิดว่าไงวะ
โหดเทพอันตราย
อันนี้คุณสร้างอะไรให้คุณตะวันมันคุ้นๆเหมือน EP ที่แล้วเลยฮะ ที่หนีฉุกเฉิน
ที่หลบภัย ที่หลบภัยเนี่ย
ดูทรงแล้วคุกก็ไม่น่าจะปลอดภัยสำหรับเรานะครับก็คืออาจจะโดนพนักงานเนี่ยรุมกระทืบก็ได้แล้วก็ต้องมีอะไรแบบไว้ป้องกันตัวไปที่หลังกันบ้างโอ้ค่ำแล้วตะวันค่ำแล้วตะวันค่ำแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าทำแบบนี้ให้พี่เข้าไปด้วย
<laughs> โอ้ยแหละ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วตะวันมาแล้ว
รอดิรอดิ
พี่ลอยตะวันไปอยู่กันโอเคโอเคมัน
ต่อยผม
ตะวันขังขังขัง ฮึบ
สวย
สวยได้หรือตัวว้าวว้าวว้าวก็มาดิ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 ฮู้ฮู้
โอ้ย เกือบจะของคุณนี่คนนี้คนนี้เลยคนนี้
ไหนไหนอู้
นี่
เงี้ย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 โอ้ตะวันตะวัน
มันเปิดแล้ว อุ้ยมันมาสอง สองสอง
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิฮู้ฮู้
ปีแล้วปีแล้วปีแล้ว
เงี้ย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 เอากูแตกแล้วดิ ตะวันเปิดคุกตะวัน ก็มาดิ
ไม่เปิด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 
อู้ก็มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้โห
เรา เราชาติ
เฮ้ยพี่หลุดได้ไงวะเฮ้ยพี่หลุดออกมา โอ้ตาย
เอ้ยไม่ได้
ตำรวจแตกผบ.แตก โอ้โน
เออ หนืดหนืดมาก
เฮ้ยอย่าบอกนะตำรวจสาวแท็กซี่ก็จะตาย <laughs> ตำรวจเมด
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
จะสว่างแล้วคุณตำรวจอดทนสวยโอ้ โอ้ยชิแม่ถือว่าเราสำเร็จไปตั้ง2กรงแล้วคลิปนี้มันจะจบไวแปลกๆมั้ยวะ <laughs> เฮ้ยยาแม่อันนี้หล่นจากศพพี่แน่เลยกรงเนี่ยโอเคได้มา2ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่ถือว่าเราแบบ EP นี้เนี่ยแบบมารังแกพนักงานชัดๆน่ะน้องบอกไว้แค่นั้นแหละไม่อยากจะโม้อู้จะค่ำแล้วครับคุณตำรวจ ว้าว
เปิดห้องมาเลยเปิดห้องมาเลย
ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิอู้อู้อู้มาจริง <laughs> อู้มาแล้ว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 
ชิวเกิน
เฮ้ยชุบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ไปทางไหนเฮ้ยมันติดมันมาไม่ได้สวยสวยสวย
สวยสวยสวยว้าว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  ว้าวพนักงานโง่ว้าว แม่ได้ตัวนึงแล้วเอ้ยเอ้ยจะแหกคุกเลย คุณตำรวจครับผลักมันลงไปสวยมันจะมีคนแหกคุกอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีได้อู้อู้อู้มันคือแดงปะเนี่ยทำไมมันเดือดจังวะ มาแล้วมาอีกตัวนึงแล้ว ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิอู้อู้เอาไม่ใช่เหรอตัวเดิมเหรอแค่มันตี อะไรโกรธหรือโกรธผมเหรอครับโดนจับแล้วโกรธหรือ
อืมโกรธมาก
ตอนคิดว่าไงวะมันโกรธวะตะวัน
เกี่ยวกาดแล้วว่ะ
เฮ้ยเสียงมันโอ้มาอีกตัวแล้วก็มาดิก็มาดิก็มาดิ อู้อู้ อู้อู้ อู้ตีแรงแท้อู้ตีแรงแท้ อู้นี่ไงก็มาดิก็มาดิอู้เฮ้ยเข้าไปด้วย
<laughs>
โอ้นึกว่าจะฆ่าพี่อีกแล้วโอ้สว่างแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห mission complete ไปกี่ตัวเนี่ยโอ้1 2 3โอ้โหคลิปนี้เหมือนเราแบบอยู่เหนือพนักงาน SCP เลยว่ะตะวันรู้สึกว่าเราไม่โดนกดขี่เหมือน
ใช่ใช่
EP ที่แล้ว EP <laughs> ที่แล้วนี่รู้สึกว่าอยู่ต่ำมากต้องหนีอยู่ในตู้
สวย
no เนี่ยถือว่าดีพอควรนะเอ้ยนี่ข้างบนคุกก็มีแบบนี้นะ แม่ EP เนี่ยแบบน้องๆอาจจะแบบว่าโอ้พวกพี่เก่งจังเลยโอ้ถ้าพูดอย่างนั้นก็กดไลค์ให้ด้วยครับ <laughs> ถ้าพูดอย่างนั้นจริงถ้าคิดว่าพวกพี่เก่งนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ <coughs> อีกแค่16วิเท่านั้นครับคุณตำรวจเราเนี่ยก็ถึงเวลาล่าพนักงาน SCP ละ EP นี้เนี่ยเราจะไม่ยอมเป็นผู้ถูกล่าเด็ดขาดคุณใส่หัวทำไมฮะคุณกลัวแค่นี้คุณกลัวเลยครับ โอ้โหสว่างแล้วครับคุณตำรวจ เราควรจะออกไปแล้วละเอ๊ะ ภาพนี้มันคุ้นๆนะครับ <laughs> ที่ขังตัวเองไว้ในคุกที่ภาพนี้มันคุ้นตาไปเลยฮะคุณตำรวจฮะคุณคิดยังไงฮะกับการที่ผมทำเสียงหล่อแล้วน้องๆเขาบอกว่าเสียงผมหล่อไม่เท่าคุณฮะ
ก็จริงก็ถูก
เอาลองดูไหมฮะพี่ลองดูไหมน่ากลัวถ้าพี่ทำน่ากลัวขนาดนั้นสวัสดีครับวันนี้นะครับเราเนี่ยมาทำเป็นตำรวจนะครับเป็นไงเสียงพี่หล่อเปล่า
<laughs> ไม่อะ
ไม่หล่อทำไมวะเสียงทำไมไม่หล่อวะ พยายามทำสุดๆแล้วนะตะวัน ไม่หล่อแล้ววะ
ปกติดิปกติดิ
เอ้าปกติดีกว่า <laughs> โอ้อีก18วิเองคุณตำรวจไม่เวลาผ่านไปไวมันโกหกจริงสำหรับในห้างแห่งนี้มาอีกแค่ตัวเดียวเราก็ได้ปิดคลิปแล้วทำไมมันยากเย็นจังวะ
เย้ไปสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คำแล้ว ตรงไหนวะตรงไหนวะ
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ไม่เจอหนึ่งต่อตั้มออกมาดิมาดิอู้อู้นี่ไงล้มไปมันจะเล็งพี่เว้ยถ้าพี่เป็นคนผลัก
รอ
โอเคมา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 ก็มาดิมาดิมาดิ อู้อู้อู้จะตายพี่จะตายไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหนืดอู้อู้ฉีด
อะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้กูตำรวจ อุ้ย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 จะหนืดอุ้ยอุ้ยอุ้ยตู้นิรภัยอู้
บายจังวะ
อู้ อู้ อู้จะตายพี่ไม่ยอมตายมันซ้ำสองละ เฮ้ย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 อะไร
ผมถมอะไรเองอันนั้นเองถมอันนั้นเอง
อู้ อู้ อู้หนืดอู้
แพ้
ไม่ไหวแล้วตะวันตะวันเสียสละเถอะเสียสละให้พี่รอดเถอะ
พี่แท้
อู้ ตะวันตะวันสู้ๆตะวันตะวันสู้ๆตะวันสู้ๆแล้วกันตู้หลบนิรภัยตะวันไปตู้นิรภัยเถอะตู้นิรภัย
แย่
โอ้ ก็มาดิก็มาดิอู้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 คืนหอกอู้โชคดีเนาะอู้โชคดีจริงโอ้ตะวันไม่มีทางหนีโอ้
ไปจับได้แล้ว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 
โอ้ไม่มีทางหนี เรียบร้อยฮะ <laughs> หลบในตู้นิรภัยฮะเรียบร้อยเอ็กโซเดียเว้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยโว้ว no ตู้นิรภัยฉันโอ้ชิต
หนืดหนืดมาก
เอาหนืดแล้ววะ
อ่ะ
ว้า ตาย ลุดลุดอุ้ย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 ถ้าพี่ตายดิชิบหายเลยนะ อู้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 ตู้ตาย <laughs> ตาย
ก็มาดิก็มาดิ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพวกผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพร้อมกับพนักงาน4ตัวที่เราจับมาได้อย่างโหดเหี้ยมนะครับโอ้โหว้าวใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับก็จะ 20,000 sub แล้วหรือว่า 20,000 แล้ววะจำไม่ได้ครับอ๋อสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปจริงๆและสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับฝนตกหนักมากช่วงนี้ไปจริงแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ